สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกม LEGO เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับมาพร้อมแผนที่ขนาดใหญ่แบบ Open World นะครับสามารถฟาร์มทรัพยากรต่างๆได้สามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับก็เป็น LEGO เอาชีวิตรอดนั่นเองคุณผู้ชมครับที่นะตอนนี้ตัวเกมก็มีอัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมในเกมนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในส่วนของตัวโหมดใน Fortnite นั่นเองนะครับผมแล้วก็อัปเดตใหม่มันจะมีไอเทมตัวนี้มานะครับที่เป็นแบบนี้นะครับมี Fast Travel นะครับที่เราไปในส่วนของตัวเกาะใหม่ได้นั่นเองคุณผู้ชมครับนะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวจะแตะแล้วไปได้หรือเปล่านี่ครับมันจะมีเดี๋ยวจะมีเกาะใหม่ก็คือเกาะตัวนี้นะครับถ้าใครจะไปนะเนี่ยอันเนี้ยแต่ตอนนี้ผมยังไปไม่ได้นะเอ้ยไปได้ดินี่ select เลยนะครับ confirm ถูกแล้วนะครับรอแป๊บหนึ่งนะสำหรับตรงนี้นะเดี๋ยวจะทำไปจะโดนส่งไปที่เกาะใหม่นะครับในส่วนของตัว Lost Isles นะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะนี่ครับจะทะลุมาเกาะใหม่แบบนี้นะครับตอนทะลุที่เกาะใหม่นะครับเหมือนเราเล่นไอตัว Fortnite ที่เป็น Battle Royale หรือว่าเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายนะประมาณนั้นนะครับนี่จะเป็นเกาะใหม่ที่เขาอัปเดตเพิ่มเข้ามานะก็คือ LEGO นี้ผมว่าน่าจะอยู่อีกนานนะครับเพราะว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็โดดร่มลงไปเลยนะครับนะในนี้ก็จะมีพวกมอนสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknight Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเจอผู้เล่นอื่นที่อยู่ในแมปด้วยหรือเปล่านะโอ้ยโดนใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็นนายใจเย็นไม่ได้เอาอาวุธอะไรมาเลยเพราะว่าไม่มี <laughs> มันน่าจะเก็บพวกไอเทมมันทำการฟาร์มทรัพยากรได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวไปโดของเขาดีกว่าโดของเขาดีกว่า <laughs> โอเคเรียบร้อยครับโดของเขามันได้แล้ว <laughs> คือน่าจะเจอผู้เล่นที่ลงมาในแมปด้วยนะครับเก็บของครับไม่เป็นไรเราโดของเขามาเรียบร้อยละมันจะมีพวก monster แปลกๆนะครับระวังด้วยแล้วกันมันไล่ติดตามด้วยนะโอ้โหโดนว่ะพยายามหนีแล้วกันนะครับถ้ามาก็แนะนำให้เตรียมพวกของมาดีๆนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่แอบก่อน มันขึ้นตามเรามาได้ไหมเนี่ย ผมจะเปิด map ดูนะ อันนี้จะจุดหนึ่งใน map นะครับ มันจะมีบอสตัวใหม่ด้วยนะ พาดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันครับ นี่ ตัวนี้ไง สะกิดได้ไหม เดี๋ยวเราไปสะกิดเขาดูนะ โอ้ยโดนว่ะ โอ้ยโดนว่ะ นี่ไง มา กระสุนไม่น่าจะพอแล้ว ตามจังวะ ตามจังเลยอ่ะ พี่แบบแค่ผมแค่เดินเจอหน้าพี่เท่านั้นเองนะ โหอาวุธอะไรวะเนี่ย กดทีนึงนี่ กระโดดออกมาไกลเลย หมดแล้วอาวุธเรา หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวไปดู monster ใหม่ใกล้ๆดีกว่านะครับ โดดหลบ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  โดดหลบโดดหลบ มันจะมีชนเผ่าใหม่ด้วยนะครับ นี่ตีไม่เข้าเนี่ยครับเขาไม่ตีอะไรเราเนี่ยครับเป็น monster แบบน่ารักน่ารัก เนี่ยเขาไม่ตีอะไรเรา โอเค วิ่งสิ ไอตัวนั้นยังตามเราไหมเนี่ย ตามจริงตามจังนะ เนี่ยมี monster แปลกๆเยอะเลยนะครับในนี้เราก็สามารถทำการ craft สร้างของอะไรแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับเรา item มาฟาร์มดีกว่าเฮ้ยเหมือนเขากำลังสู้กันว่ะ เฮ้ยสู้กับอะไรวะ อ๋อไอ้มอนตัวนั้นแน่เลย เดี๋ยวเราไปฟาร์มของดีกว่าเอ้ยเราไปดูของดีกว่า ไม่ได้สู้ครับแต่ว่ามันเก็บของ จริงๆถ้าเราล่อ monster มาใส่เขาได้นะ น่าแจ่มนะอันนี้น่าจะเป็นโหมดต่อสู้แล้วมั้ง เพราะว่าตอนแรกมันไม่ใช่โหมดนี้ไงอันนี้เป็นโหมดต่อสู้แล้วน่าจะตีมั่วไปหมดเลย เนี่ยอันนี้โหมดปกตินะ เมื่อกี้เป็นโหมดต่อสู้ไง ลองไปล่อ monster มาใส่ดิผมไม่มี item อะไรมาโชว์นะ ระบบอื่นในเกมนี้ก็สามารถทำการ สร้างบ้าน craft ของได้ กุ๊ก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  ตากตาก monster ในเกมนี้น่ารักมากเลยนะ กินกัน เหมือนมีอะไรเกิดขึ้น มันสู้กันเองเหรอวะอ๋อมีคนมาเนี่ยเลยโดของครับ ไม่จำเป็นต้องสู้ให้เสียเวลา มาดิไหนๆก็ชอบมาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ มามามา มากันให้หมดโอ้ยโดน เดี๋ยวล่อไปหาตัวนั้นกันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่ผมไปไหนแล้ว เมื่อกี้ลูกพี่อยู่แถวนี้นี่ว่า นี่ไงลูกพี่อยู่นี่ มาครับล่อมาเจอลูกพี่กันหน่อย ลงมาดิลงมาดิ ดูครับ มันน่าโจมตีผมแน่เลย มาดิมาดิ เฮ้ยมาดิ มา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  เข้ามาเข้ามา นี่ครับโดน โดนโดน โดน สู้ใช่ไหมสู้ใช่ไหม <laughs> โอเค ไอตัวข้างบนแม่งหนีไปเร็ว ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวเว้ย เฮ้ยยังโหดยังโหด ยังโหด โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยยิงโคตรไกลเลยท่านผู้ชม <laughs> เราจะใช้ประโยชน์จากตัวบอสใหม่อะไรแบบนี้นะ ไม่ได้นะ respawn ใหม่เลยนะครับนะ ก็คิดว่าน่าจะ respawn เกิดใน map หรืออะไรแบบนี้นะ คือเกิดมาเกิดโลกเดิมเลยนะ ใช่ไหม ไม่ได้เกิดไอตัวนั้นแล้วนะครับนุ่น คือถ้าสมมติว่าเราแบบเรียบร้อยนะแต่ได้ item มาอยู่นะ เนี่ยเราก็ไปใหม่นะครับ Fast Travel เนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้มีปุ่มขึ้นมาก่อนโอเคเนี่ยเราก็เลือกไปได้นะจริงมีไปเกาะอื่นๆด้วยนะครับนะ ถือว่าเป็นอัปเดตที่แบบน่าสนใจนะแต่ว่าผมไม่ชอบแบบนี้ที่เป็นตอนกลางคืนอะ ไม่ค่อยชอบเลยนะครับเพราะว่าภาพมันมืดเกินไปนะเล่นในโทรศัพท์โอเคนะครับแต่ว่าเวลาอัดเกมผ่านการ์ด capture นะรู้สึกมันไม่โอเคมันมืดไป นะครับใครที่สนใจลองดูกันได้นะครับเกมนี้เป็นหนึ่งในโหมดใน Fortnite นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ iOS น่าจะเล่นยากหน่อยนะเห็นว่าต้องไปโหลดของทาง Store ยุโรปนะครับผมไม่มีเครื่อง test ด้วย